สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็คลิปนี้นะครับเรามาดูดับร้อยบนกันนะท่านผู้ชมนะ ก่อนอื่นเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือน ข้อมูลและแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขเพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการชม ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ <coughs> วันนี้เรามาดูดับร้อยบนห้าสูตรหลักนะท่านผู้ชมนะ งวดที่ผ่านมานี่ดับเอาอยู่ทั้งห้าสูตรนะครับท่านผู้ชมครับ ก็เรามาดูสูตรกันเลยนะครับท่านผู้ชมครับมาดูสูตรพร้อมๆกันแล้วก็ดูสถิติ ทั้งห้าสูตรแล้วค่อยมาคำนวณทีเดียวเลยนะครับ ก็สูตรแรกนะท่านผู้ชมนะ ใช้ร้อยบนคูณสองบวกสิบบน บวกหน่วยล่าง สูตรสองใช้สิบบน บวกหน่วยบนบวกสิบล่างบวกหนึ่งคงที่ สูตรที่สามใช้สิบบน บวกหน่วยบน บวกห้าคงที่ สูตรที่สี่นะ ใช้แสนคูณสอง บวกสี่คงที่นะครับ แล้วก็สูตรที่ห้าท่านผู้ชมเนี่ยครับสูตรที่ห้านี่ผมเอามาไว้ข้างๆแต่อีกอีกหน้าหนึ่งนะครับ สูตรที่ห้าใช้หน่วยล่างคูณสองบวกเจ็ดคงที่นะครับ ก็ สถิติของทั้งห้าสูตรนี้ท่านผู้ชมมี มีสูตรนี้ครับท่านผู้ชมครับ สูตรที่หนึ่ง หลุดก่อนหน้านะแต่ว่างวดล่าสุดเขาก็เดิน ต่อนะท่านผู้ชมนะ แล้วก็สูตรที่สี่นะครับ หลุดพร้อมกันกับงวด สูตรหนึ่งนะท่านผู้ชมนะงวดก่อนหน้าแล้วก็กลับมาเดินต่อนะท่านผู้ชมนะส่วนอีกสามสูตรนะท่านผู้ชมสูตรสองสูตรสามกับสูตรที่ห้านั้น ยังไม่หลุดนะท่านผู้ชมนะ ก็เรามาดูงวดนี้กันนะท่านผู้ชมนะมาดูสถิติกันก่อนนะครับผมใช้ งวดที่ออกห้าสามศูนย์นะ ผมใช้งวดที่ออกห้าสามศูนย์เป็นสถิติงวดแรกให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูสูตรหนึ่งถึงสูตรสี่กันก่อนนะท่านผู้ชมนะ เนี่ยครับ ก็เดินดีนะท่านผู้ชมทั้งสี่สูตรนี้ก็ถือว่า เดินดีนะครับเพิ่งหลุดงวดก่อนหน้านะท่านผู้ชมนะ <coughs> เนี่ยครับ ที่บอกว่าหลุดเนี่ยครับหลุดงวดที่ออกศูนย์สี่หนึ่งท่านผู้ชม หลุดพร้อมกันนะสองสูตรนี้นะท่านผู้ชมนะ แต่พองวดล่าสุดเนี่ยครับเขากลับมาเดินต่อนะท่านผู้ชมนะ เขาเดินต่อนะครับ อืม ทีนี้เรามาดูสูตรที่ห้าเนี่ยท่านผู้ชม สำหรับสูตรที่ห้านี่ก็ ก็เดินดีท่านผู้ชมยังไม่หลุดนะครับ งวดล่าสุดก็นี่ครับดับเก้าก็เอาอยู่นะ ก็เดี๋ยวเรามาคำนวณสูตรที่หนึ่งถึงสี่ก่อนนะส่วนสูตรที่ห้านี่เรามาคำนวณทีหลังนะท่านผู้ชมนะเพราะมันอยู่อีกหน้าหนึ่งนะครับ เรามาดูงวดก่อนหน้าก่อนท่านผู้ชมครับ ก็ ผลสลากออกแปดหกเจ็ดนะครับ ออกแปดหก เจ็ด หลักร้อยนะท่านผู้ชมหลักร้อยก็คือแปดนะครับ ก็ สูตรแรกนะดับศูนย์ถือว่าผ่านนะครับ สูตรสองก็ ดับศูนย์ ผ่านนะครับสูตรสามก็ดับศูนย์ท่านผู้ชม สูตรสามดับศูนย์ก็ ผ่านสูตรสี่ดับสองเนี่ยครับ ผ่านนะ หลุดแล้วเขาไม่หลุดซ้ำนะครับส่วนนี้ก็หลุดแล้วไม่หลุดซ้ำนะท่านผู้ชมนะ แล้วก็ <coughs> สูตรที่ห้านะท่านผู้ชมอ่ะดูสูตรที่ห้ากันก็แล้วกันสูตรที่ห้านี่ดับเก้าก็ผ่านนะท่านผู้ชมนะ ทีนี้เรามาคำนวณ <coughs> งวด วันที่หนึ่งกันยากันนะครับท่านผู้ชม ร้อยบนคูณสองบวกสิบบนบวกหน่วยล่างร้อยบนก็คือแปดนะแปดสองสิบหก แปดสองสิบหกบวกสิบบนสิบบนก็คือหก บวกหน่วยล่างก็คือแปดนะ หกบวกแปดได้สี่ท่านผู้ชมอันนี้ก็ได้หกนะ หกบวกสี่ก็ได้ศูนย์ท่านผู้ชมดับศูนย์อีกแล้วท่านผู้ชมนะ สูตรแรกดับศูนย์นะท่านผู้ชม ทีนี้เรามาดูสูตรที่สอง สิบบนบวกหน่วยบนบวกสิบล่างแล้วก็บวกหนึ่งคงที่สิบบนก็คือหก หน่วยบนก็คือเจ็ด สิบล่างก็คือสอง บวกหนึ่งคงที่นะครับ สองบวกหนึ่งได้สาม หกบวกเจ็ดก็ได้สามนะครับเพราะฉะนั้นสามบวกสามก็ได้หก ท่านผู้ชม สูตรสองดับหก ทีนี้เรามาดูสูตรสามกันนะสูตรสาม สิบบนบวกหน่วยบนบวกห้าคงที่สิบบนก็คือหก สิบบนคือหก หน่วยบนคือเจ็ด แล้วก็บวกห้าคงที่นะครับ เจ็ดบวกห้า ได้สองนะครับอันนี้ก็ได้หก หกบวกสองก็ได้เจ็ดท่านผู้ชมสูตร อุ้ยหกบวกสองก็ได้แปดโทษทีท่านผู้ชม ได้แปดนะ อันนี้แปดนะท่านผู้ชมนะ เจ็ดบวกห้าได้สอง หกบวกสองได้แปดนะครับหกเจ็ดแปดนะ สูตรที่สามดับแปด ทีนี้เรามาดูสูตรที่สี่นะ แสนคูณสองบวกสี่แสนก็คือศูนย์นะศูนย์สองได้ศูนย์ บวกสี่คงที่ สี่บวกศูนย์ก็ได้ศูนย์นะ เพราะฉะนั้นดับ สูตรสี่ ดับสี่ท่านผู้ชม นะเดี๋ยวผมใส่สีหน่อยนะครับสำหรับงวดที่ผ่านมานะ ก็ ผ่านหมดเลยนะครับทั้งสี่สูตรทั้งห้าสูตรนะครับ ก็สูตรแรกนะท่านผู้ชมนะดับศูนย์ สูตรสองดับหก สูตรสามดับแปด แล้วก็สูตรสี่ดับสี่นะ ดับศูนย์สี่หกแปดศูนย์สี่หกแปดโอ้ดับสี่ตัวเลยท่านผู้ชมครับ ก็น่าสนใจนะเป็นเลขคู่หมดเลยนะท่านผู้ชมนะดับร้อยสี่สูตร ทีนี้เรามาดูสูตรที่ห้าท่านผู้ชม สูตรที่ห้านี่หน่วยล่างคูณสองหน่วยล่างก็คือแปดนะ แปดสองสิบหก บวกเจ็ดคงที่ หกบวกเจ็ด ได้สามท่านผู้ชม หกบวกเจ็ดได้สาม สูตรห้าดับสามนะครับ รวมท่านผู้ชมรวมทั้งห้าสูตรนะครับโอ้นี่ดับถึงห้าตัวเลยนะท่านผู้ชมนะ รวมทั้งห้าสูตรดับศูนย์ สามนะครับสามคือสูตรที่ห้าเนี่ยนะครับศูนย์เนี่ย ศูนย์สามนะ สี่หกแปด ศูนย์สามสี่หกแปดท่านผู้ชมดับถึงห้าตัวนะ มีคู่อยู่สี่ สี่ตัวแล้วก็มีเลขคี่เลขสามอยู่หนึ่งตัวนะ ก็เขาจะดับเอาอยู่ไหมท่านผู้ชมนะจริงๆสูตรนี้เนี่ยหลุดแล้วไม่น่าจะหลุดอีกนะท่านผู้ชมนะเพราะเขาเดินเริ่มเดินต่อแล้วสูตรนี้ก็เหมือนกันนะครับ ส่วนสองสูตรนี้ก็ หกกับแปดนะท่านผู้ชมก็ <coughs> น่าจะดับเอาอยู่นะท่านผู้ชมนะสามก็น่าจะดับเอาอยู่นะ แปดแต่ยังมาอยู่ไหมงวดก่อนก็ออกแปดท่านผู้ชมก็ นำไปใช้ด้วยความระมัดระวังนะท่านผู้ชมนะ เลขดับนี่ก็ ถ้ามันไปชนกับเลขเด่นของท่านนะครับ ก็อยากจะให้ท่านเลือกเด่นไว้ก่อนเนาะเพราะอย่างว่าแหละกองสลากก็ไม่มีเลขดับนะท่านผู้ชมนะ เพราะฉะนั้นก็ ถ้าไม่มั่นใจจริงๆท่านผู้ชมก็ ก็ไม่จำเป็นต้องนำไปใช้นะท่านผู้ชมนะ ก็ ผมเองก็เดี๋ยวต้องรอวันสรุปนะสำหรับห้าสูตรนี้เนี่ย โดยส่วนตัวแล้วก็ยังมั่นใจว่าดับเอาอยู่นะท่านผู้ชมนะ ทั้งห้าสูตรเนี่ยผมก็เชื่อว่าน่าจะดับเอาอยู่ อันนี้เป็นความมั่นใจส่วนตัวนะ แล้วก็สูตรอื่นๆของผมด้วยนะ แต่ก็อย่างว่าแหละหลายครั้งท่านผู้ชมมันมั่นใจอย่างนี้แหละ มันก็ชอบหลุดเลขดับนะมันไม่มีอะไรแน่นอนหรอกนะ เพราะฉะนั้นก็ถ้าคิดจะใช้เลขดับก็ต้องยอมรับความเสี่ยงให้ได้นะท่านผู้ชมนะ อ่าแล้วก็เราไม่รู้หรอกครับว่าดับใครจะแม่นกว่าใครหลายสำนักหลายอาจารย์ก็ มีโอกาสหลุดหมดนั่นแหละท่านผู้ชมนะ ไม่มีใครที่ถูกทุกงวด ไม่มีใครที่ผิดทุกงวดนะ มันก็เป็นธรรมชาติของของ ของหวยนะท่านผู้ชมนะ มีผิดมีถูกเป็นเรื่องปกตินะ ใครมีดวงหน่อยมีโชคหน่อยพร้อมกับสูตรเดินทั้งเด่นทั้งดับก็ได้รับโชคไปนะ ดับศูนย์ สาม สี่ หก แปดท่านผู้ชมครับ ดับดักร้อยงวดนี้นะ ในส่วนตัวของผมและสูตรผมผมก็มั่นใจว่า น่าจะดับเอาอยู่นะท่านผู้ชมนะ ก็สำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ท่านผู้ชมครับ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้กับทางช่องด้วยนะครับ เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับท่านผู้ชมครับ พรุ่งนี้เรามาดูดับสิบบนสี่สูตรหลักนะครับ งวดก่อนหน้าก็ดับเอาอยู่ทั้งสี่สูตรท่านผู้ชมครับสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ สวัสดีครับ